สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการหวยซองเขียนมืองวดประจำวันที่
16 มิถุนายน 2564 ค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นหวยซองเขียนมือ from home อีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้เนาะเราก็ต้องรักษาระยะห่างแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวอาจารย์เองแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเราก็มาในรูปแบบ from home เหมือนเดิมครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับรายงานผลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ รางวัลที่ 1 ออก 2929 โอ้โห 72 โอ้โห รางวัลที่ 1 มาแบบเหมือนเลขที่แบบว่าล็อกไว้แล้ว อะไรอย่างนี้เพราะว่าเลขสวยมาก <laughs> แล้วก็เลขท้าย
คือเลขนี้ดังมากนะ
2 ตัวออก 45 นั่นเองค่ะ
ใช่ แต่ว่าจะบอกว่าสำหรับชุดสรุปของเราเนี่ยมันหลุดไปเนาะ แต่เป็นอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลยที่บอกว่าอาจารย์เนี่ยไปคำนวณเลขมาของงวดที่1เนี่ย แล้วเลข7อ่ะมันมาอีกแล้ว หลังจากที่มาติดๆกันหลายงวด อาจารย์ลักษณ์เลยลังเลว่าจะตัดเลข7ออกดีไหม
ใช่ เพราะว่าตอนที่เราคำนวณใช่ไหม คือ 7 ก็ยังมาเยอะอยู่ มาบ่อยมาก มาบ่อยจริงๆ แล้วก็เมื่องวดที่แล้วก็บอกว่าให้ย้ำว่าต้องดูคลิปดีๆ เพราะว่าชื่อคลิปก็พิมพ์บอกว่าดูให้ดี ดูให้ครบ โดยเฉพาะช่วงกลางคลิปใช่ไหมคะ ที่บอกว่ามีเลข CMC ของอาจารย์ลักษณ์อยู่ ตอนแชร์ก็บอกให้ดู แล้วก็มาจริงๆค่ะ เลข CMC ของอาจารย์ลักษณ์ 27 นั่นเอง ถ้าใครตามเลขของอาจารย์ลักษณ์ก็อาจจะแบบว่ากรุบกริบกรุบกริบได้กินไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์เสี่ยงมาให้3ด้วยเนาะ แล้วก็เลข27 21 แล้วก็เลข7 ใครที่ดูครบก็น่าจะเห็นแบบ27ผ่านหูผ่านตาบ้างแหละ
ใช่นะคะ แล้วก็ส่วนหลายๆซองท้ายรายการนะคะ ก็ดันให้เป็น 7 กับ 2 นั่นเอง แต่ว่าชุดจับคู่ของเราดันไม่มีนะคะ ดันจับคู่ไปเป็น 74 75 แล้วก็ 42 เฉียดกันไปเฉียดกันมา อู้ น่าเสียดายจริงๆค่ะ
สำหรับดวงเศรษฐีนะ ซองนี้ก็เหมือนกันให้เลขเด่นมาก็คือเลข7 แต่ว่าชุดจับคู่เนี่ยให้74 75 70 แล้วก็เงินไหลมา ซองนี้ให้เด่นบนเป็น2 จับ3ตัวไม่เข้า แต่ถ้าเอาไปรูดอันนี้ก็พอได้อยู่
ใช่นะคะ ส่วนซองใต้น้ำอันนี้ก็ยังพอได้เหมือนกันให้เด่น 5 มาสำหรับใครที่ซื้อรูดก็ยังพอได้โชคอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ ส่วนสำหรับหวยซองของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย อันนี้คนละ1กันนะในเฟซอย่างแน่นอน เพราะงวดที่แล้วเนี่ยในเฟซเนี่ยเขาให้ตรงๆเลยเป็น 972 ส่วนซองที่เราได้มาเนี่ยเป็นเลข 71ถึง74 ส่วนงวดเนี้ยเข้าไปเช็คในเฟซมาให้แล้ว เห็นขึ้นรูปแวบๆว่า 673 นะ สำหรับงวด 16 มิถุนายน 64 ของเรา ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คกันอีกทีนะทุกคน
ใช่ค่ะ ส่วนเด่นโชคนะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ เป็น 493 เช่นเดียวกับถุงทองงวดที่แล้วให้ 03 ก็หลุดเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ แต่พวกซองที่เราแจกกันในลิงก์หวยเนี่ย แจกฟรีนะ เข้ากันแบบหลายซองเลยสำหรับ 72 45 ก็มาแบบเต็มๆ อย่างแบบซองหนุ่มหวยล็อกอะไรอย่างเงี้ย ซองนี้เราเคยเอามาเน้นให้แล้ว 3 ตัวชุดเดียว ยอดธง2 อะไรอย่างงี้ ให้ชุดจับคู่มาตรงๆเลย ดังนั้นเนี่ยที่ย้ำกันตลอดว่าใครชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นได้นะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ารายการของเรานั้นเป็นการสรุปเลขเด็ดนะคะ จากหลายๆสำนักนะคะ มาคำนวณเป็นชุดสถิติให้เท่านั้นเอง เลขไหนมาแรง เลขไหนมาเยอะ นั่นก็คือเลขที่อยู่บนกระดานของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ ยังไงก็ขอย้ำกันอีกสักรอบว่าช่วยแชร์รายการของเราด้วย เพราะว่าทุกยอดวิวเนี่ยแชร์ก็จะเป็นการส่งต่อทุนต่อโชคต่อลาภให้กับทุกคนเนาะ ต้องบอกเลยว่าหวยซองเนี้ยไม่ใช่ถูกๆ ไปขอเขามาฟรีๆเนาะ แบบมาแจกต้องแบบเสียเงินไปสมัครเข้ากลุ่มเพื่อเอามาแจกให้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกรายการของเราด้วยจ้า
ใช่แล้วค่ะ ก่อนเข้าเนื้อหารายการนะคะ รายการของเราไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบ จะเน้นก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเองจ้า เดี๋ยวเรามาดูบนกระดานของเรานะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 มีเลขไหนที่เข้ากันบ้างคะอาจารย์เง็ก
สำหรับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนาของเรานะ เลขที่เข้าก็จะมีเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 2 ก็จะมี 27 23 24 25 29 20 26 แล้วก็ 21 จ้า
ค่ะ ส่วน 3 ก็จะมี 3 4 3 5 3 9 3 0 3 7 3 2 3 1 3 3 แล้วก็ 36 ค่ะ
4 ก็จะมี 42 47 45 40 43 41 46 48 44 แล้วก็ 49
ค่ะ 7 อันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ งวดนี้บอกเลยว่าติดเหมือนกัน ยังติดเยอะอยู่นะคะ 7 นะคะ ก็จะมี 7 3 7 4 7 0 7 1 7 2 7 5 7 8 แล้วก็ 79 ค่ะ
8 ก็จะมี 84 85 89 80 83 87 81 แล้วก็ 86 จ้า
ค่ะ ส่วนเลขสุดท้ายนะคะ เลข 9 อันนี้ก็จะมี 92 96 97 94 90 95 98 91 แล้วก็ 93 นะคะ ซึ่งงวดนี้แบบอาจารย์งอนะคะ ยกให้เลข 9 เป็นเลขเด่นเลยค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่า number one เนาะเลข 9 สำหรับงวดนี้
ใช่เลข 9 งวดนี้มาเยอะมาก เยอะจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมาจับคู่เลขเหมือนกันดีกว่าว่าจะมีเลขไหนที่จับคู่กันได้บ้างนะคะขอฝากทีมงานหน่อยค่ะ และนี่นะคะก็คือชุดสรุปของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับชุดสรุปของเราประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เนี่ยเลขที่เราสรุปมาได้ก็จะมีเลข 4 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะสำหรับตัวแรกเลข 4 ก็จะมี 42 43 แล้วก็ 41 ครับ 7 ก็จะมี 72 73 74 แล้วก็ 78 8 ก็จะมี 82 84 แล้วก็ 89 ส่วน 9 ก็จะมี 91 92 94 แล้วก็ 95 นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะอย่างที่อาจารย์ง้อได้พูดไปนะคะว่ายกให้เป็นเลข9ที่เด่นแล้วก็เลข4เลข8ที่แบบว่าเด่นมากๆเลยนะคะแต่ว่าขอติด7มานิดนึงทุกคนเพราะว่าเลข7เนี้ยมันยังมีอยู่คืออาจารย์ง้อเปิดเลขไหนถ้าไม่7เด่นก็ไปจับคู่กับเลขอื่นที่แบบว่าเยอะมากเยอะจริงๆทุกคนก็เลยแบบว่าขอติด7มาหน่อยทำไมเลข7ช่วงนี้มาเยอะจังเลยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยยังไงก็ใครชอบเลขไหนนะคะก็ลองดูส่วนเลข9นะคะขอวกกลับมานิดนึงที่ให้ขึ้นมาเด่นเยอะมากเพราะว่าเลข9นี้จับคู่เยอะมากตั้งแต่แบบ09จนถึง99เลยก็ว่าได้เพราะว่าเยอะจริงอันนี้อาจารย์ง้อแบบว่าดูจากหลายๆซองมารวมกันนะคะทุกคนบางซองเลข9อาจจะไม่เด่นแต่ว่าไปจับคู่กับตัวอื่นที่แบบว่าให้9มาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันอะไรอย่างงี้ก็เลยยกให้9เป็นเด่นไปในงวดนี้นะคะ
ใช่แล้วจ้า
เดี๋ยวเรามาดูหวยซองของเราที่เราคัดพิเศษมาท้ายรายการกันบ้างอาจารย์เงก ซองแรกนะคะทำใต้น้ำอันนี้ให้มาเป็นเด่น7ชุดจับคู่ให้เป็น74กับ75ซึ่งงวดที่แล้วนะคะให้มา57กับ59นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซองที่2กันเลยเนาะสำหรับซองที่2ของเราเนี่ยเป็นซองที่ชื่อว่าแชมป์เศรษฐี2ตัวท้ายเนี่ยซองเนี้ยไม่เคยเอามาเลยไม่เคยซื้อด้วยดังนั้นต้องบอกเลยว่าตอนแกะออกมาเนี่ยตกใจเหมือนกันเพราะให้เลขมาเยอะมากเลขท้าย2ตัวเนี่ยให้9เด่นแล้วก็4ชุดจับคู่ก็มี16ชุดเยอะจริงก็คือไล่ไปเลยตั้งแต่2 4 2 5 2 9แล้วก็20 3ก็จะมี3 4 3 5 3 9แล้วก็30 7ก็จะมี74 75 79แล้วก็70 8ก็จะมี84 85 89แล้วก็80ใครคิดว่าถูกชะตากับซองนี้ก็ลองตามกันดูนะเพราะว่าแบบต้องยอมรับจริงๆว่าเลขก็คืออลังการงานสร้างไม่ไหว
คือให้มาเยอะมากเยอะจริงๆนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูที่แชมป์เศรษฐีกันดีกว่ารางวัลที่1นะคะซองนี้ให้มีเด่น7กับ2หลัก10นะคะให้มามี3 4แล้วก็8 9นะคะหลักหน่วยให้มา7กับ2อีกแล้วมาบ่อยมาก7กับ2ก็คืองวดที่แล้วออกไปแล้วนะคะหรือว่างวดนี้จะมาเลขล่างกัน จับ3ตัวก็จะมี0 3 7 0 4 7แล้วก็147นั่นเองค่ะ
โอเคไปกันที่ซองต่อไปเนาะสำหรับซองต่อไปเนี่ยชื่อว่าซองสูตรอาจารย์พันทิพย์สำหรับซองนี้ก็คือเอามาเปิดแจกกันบ่อยมากๆเดี๋ยวเราไปดูว่างวดเนี้ยเขาให้เลขอะไรกันเนาะสำหรับงวดนี้เด่นบนให้เป็น7แล้วก็2ส่วนจับ3ตัวเนี่ยก็จะมี0 3 7 0 4 7 1 4 7เอ้าเหมือนซองแชมป์เศรษฐีเลยอาจารย์ง้อ
เขาเรียกว่าคำนวณมาได้คล้ายๆกัน
ใช่ ส่วนเด่นล่างเนี่ยให้มาเป็น2กับ7เหมือนกัน ส่วนจับคู่2ตัวก็จะมี4 2 5 2 9 2 4ก็จะมี4 7 5 7แล้วก็97
เห็นไหมอาจารย์งอบอกแล้วว่า7มาเยอะมากนะคะทุกคน ถ้าโยกไปงวดที่แล้วนี่ก็คือเข้ากันแบบปังๆปุริเยมากจริงๆนะคะมาดูที่ดวงเศรษฐีกันบ้างนะคะ วิ่งล่างให้9มานะคะ จับคู่กับ2ตัวอย่าง 92 96 97 เงินไหลมานะคะ ให้เด่น7นะคะ จับ3ตัวได้ 0 3 7 0 4 7 1 4 7นะคะ สรุปเลขเหมือนกันทั้ง3ซองเลยทุกคน ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็มีทั้ง9มีทั้ง4มีทั้ง0มีทั้ง7เหมือนกันไปหมดเลย โอเคสำหรับงวดนี้ก็ เราก็ได้มาแจกหวยซองกันแบบปังๆปุริเย่กันนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบเลขไหนนะคะ ก็ลองไปจับคู่กันดูนะคะ เผื่อแบบ บางคนชอบเลขนี้บางคนชอบอีกเลขนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็ลองไปเลือกหาตามใจชอบของตัวเองเลยค่ะ
สุดท้ายก็ฝากติดตามรายการทุกๆรายการของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สนับสนุนรายการของเราด้วยเนาะเพื่อที่แบบพวกเราเนี่ยจะได้มีกำลัง่ใจทำรายการออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆกันไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขเด็ดหวยซองเขียนมืออะไรอย่างนี้
ใช ข่าวเด็ดเลขดังอันนี้ก็ให้มาบ่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทั้งอาจารย์เง็กและอาจารย์งอก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่งวดหน้าขอให้ทุกคน เงินทองไหลมาเทมามีโชคเฮงๆรวยๆรวยๆกันทุกคนค่ะ
ครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า